สวัสดีครับ 안녕 week เนี้ย
สวัสดีค่ะ
comeback กันเยอะมาก
จ้ะ
จริง
ใช่ก็เลยแบบว่ามัดรวมหนึ่งเทป ที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจที่ comeback ใน week นี้
วงแรกวันนี้
วง POW ครับ
เย้
ใช่
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรพี่อาร์ม
Amazing
ว้าว
เลิศนะ เพราะว่ามีน้องยอดอยู่น่าจะเป็น
อ๋อ
Amazing Thailand น่าจะแบบคุณเขาเข้ากับแคมเปญในช่วงนี้ เพลงช้าปะเนี่ย อู้
อุ้ย โหท่ามกลางฝุ่น
โอ้ยอดเหรอ คนกลาง
โอ้
ว้าว
โหมีขาวดำเหรอ โอ้โหหล่อมากลูก อ่ะ ฮู้ฮู้เฮ้
โหเต้นรัวเวอร์
โอ้เป็นแบบ
อ๋อ
one take ปะเนี่ย
ดงยอนเหรอ
Amazing นี
เอ้ยจองมิน่มาจองมิน
ทรงผมเท่มาก
โอ้ เพลงติดหูมาก
โหดูฮง
ว้าว
Amazing นี่ กางเกงดาวไปเลย
มีท่ายิงด้วยนะ
ว้าว
เฮ้ย
คงหล่อมากเลยอ่ะ นี่อ๋อ
อุ้ย
อุ้ยโดนต่อย
นี่ไง Boxing Thailand เอาวันทำไปเผยแพร่เพื่อนๆแน่เลย
เออ
โอ้ โอ้
ว้าว อุ้ย
สนามบอล โอ้ ข้างหลังมันดูเป็น
เหมือนเป็นปราสาท อ่ะเนาะ
อ๋อ อัศจรรย์ไง Amazing
อ๋อ
อัศจรรย์
เลิศ เมเซ
โอ้ชุดบอล
พี่เมย์ขับเบาๆหน่อยค่ะอย่าซิ่ง
แมนแมนเตะบอลเวอร์
โอ้ยย้อนลูกเก่งสั้นมาก
นี
แต่คงสั้นก่ว่า
หงเอ้ยหง กุดมากลูก
เออ
เหมือนมีท่อน boxing จริง
หูเหงื่อน้องคือท่วมเลยนะ
อันนี้คือโชว์แบบว่าความแข็งแรงเลยอ่ะเพลงเนี้ย
เต้นแบบเพียวๆ
เออเป็น performance เลยอ่ะ
ว้าวน้องยอด
โอ้ คือยอดร้องดีมาก
เอาจริงยอนไม่บอกว่าเป็นคนไทยก็ไม่รู้อะ คือสำเนียงอะไรเลยอะ
กรูฟดีมาก
เป็นท่อน drop ที่ดีมาก
เออ
Amazing
เออติดหูแล้ว
So amazing ว้าว
ว้าวเออมันเปลี่ยนมาตรงนี้แหละ ว้าว ว้าว มา
โห5คนเอาอยู่มาก performance เลิศ
โหแบบเต้นรัวมากจริงๆอ่ะ
หงทองอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย BI เลยได้ไหมคะ
ห้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นสี่เหรอ
เป็นฝุ่นหรืออะไร
มันคือพวกเราค่ะที่ตายแล้วแต่เป็นเท่าธุลีบินเข้าไป
เป็นเท่าธุลี เออ
ขอบคุณพี่เมย์มากๆที่ซิ่งมาถึงนี้
ค่ะ
so amazing มีความรู้สึกมีความแบบ
เซ็ง
boxing แล้วก็เลิศมองรู้สึกว่าอยากแบบไปซื้อกางเกงขาสั้นมาใส่บ้าง
เออ
รู้สึกว่าดี
เออ
แต่กล้ามขาเราน่าจะไม่ได้อย่างน้อง
แต่ถ้าเราเป็นเราใส่กางเกงขาสั้นแบบนั้นเราจะเป็น amazing
เออ เดี๋ยวครับ
อามาซิง
เราจะไม่ได้เป็น amazing อ่ะเพชมเพลงนะนี่ว่าเพลงดีแล้วก็มีความแบบพลัง power
จริง
มีความแบบมีความรู้สึกถึงแบบน้อยแต่มาก
อือฮึ
เรียบแล้วก็โก้แล้วมันดูแบบมีความแบบ high fashion
เก๋มาก
คำว่า amazing ที่แปลว่าอัศจรรย์แล้วน้องยอก็ไปขายงานให้เอาอัศจรรย์ไปไว้ข้างหลัง
เออ
มันคือ so amazing อ่ะมันคือมีการพลิ้กคำอ่ะไทยอังกฤษเฮ้ยใครทำได้อ่ะถ้าไม่ใช่ยอดอ่ะ
โอ
เออ
ฉันว่ายอดมีส่วนในการคิดอยากแบบ อยากให้แบบแม่น้องหรือว่าผู้ปกครองน้องที่แบบสามารถที่ติดต่อกับน้องได้อะไปถามให้หน่อยได้ไหมว่า
โอ้
Amazing กับอัศจรรย์อันเนี้ยน้องได้มีส่วนช่วยคิดไหม
อ่า
ประทับใจการเต้นสำเนียงยอคือเราอะพูดเกาหลีได้แล้วเราฟังภาษาเกาหลีอะสำเนียงคือ
ฮะ
ไม่ติด
ไม่
ไม่ติดเลย
ไม่ติดหู
ไม่ใช่หมายถึงว่า ติดใจ
<laughs> อ๋อ
<laughs> มีความรู้สึกว่ามันเลิศแล้วมันดีมากๆดูแล้วแบบ
เออ
so amazing จริงๆมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็น่ารักด้วย mood มันเป็นขาวดำเนาะแล้วแบบน้องแบบเต้นแบบสีหน้าท่าทางคือแบบมันดูแข็งแรงมันดู fierce อะ
อ่า
จากแบบอันแรกที่มันจะเป็นแบบ feel น่ารักน่ารักแบบ
อืม
ไปกลุ่มเพื่อนไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เท่เลย
อืม
ครั้งนี้มาเท่เลย
อ่าและยังเมนี้ยก
เท่เลย
masterpiece ให้ฮง
เออ
จริง
อืม
ว้าวว้าว
จริงชอบมากคือแบบเลิศ
อืม
Amazing จริงๆ
เออ
เพลงที่สองกันดีกว่า
ได้กลับมาแล้วค่ะพาเพื่อนๆสมาชิกในวงมาด้วยวันนี้
วันนี้แต่งเป็น
วอนยอง ค่ะ
เวอร์ชันในเพลงไหนฮะ
ที่ไม่ใช่เพลงนี้ค่ะ วันนี้กลับมากับ Off the Record
อ่า
หยุดอัด
อ๋อหยุดอัด อ่าฮะ
ไม่ถึงบอกเรา
ไม่รู้แปลตรงมาก
พี่หยุดได้แล้ว
โอเค
อุ้ย
อู้
ยิงเลย
เพลงช้าเหรอ อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อ๋อไม่ช้าแล้ว
It's 2 a.m. 목소리를 낮추고 더 속 삭여줄래?
โอ้ปลูกถั่ว
เหมือนขออะไร
이 밤이 좀 더 깊어지면 뭔가 더 솔직해도 될 것 같은 기분이 들어.
อุ้ย อุ้ย
있잖아 가끔 넌 무 척
อุ้ยน้องฤทธิ์
발칙한 상상을 해.
อุ้ย
남들은 절대 모를걸. 이젠 비공개 모드
โอ้ย
야.
สวยมาก
Off the record night, This late night conversation 멈추지 않아. No more time, no more kill my vibe.
เป็นใหญ่มาก
This late night conversation 잠들지 않아.
อ่ะ
โหวอนยองใส่แว่น
Yeah, 비밀스럽게 잠겨진 문 그 맘을 우리에게 살짝 열어줘.
โอ้วิงเป็นผีเสื้อ
Don't know forbidden island
อู้
อุ้ย
찾아 forbidden fruit. 가끔은 왠지 금지된 게 궁금 하거 든.
เพลงนี้คือ Voice เลยอ่ะ เน็ต
Yeah. 순진한 가면을 벗고 핵심을 드러내봐. 그런 게 없을 리 없어.
โอ้ย
이젠 비공개 모드야. Off the record night, This late night conversation 멈추지 않아. No more time, no more kill my vibe. This late night conversation 잠들지 않아.
โอ้
โอ้
โอ้ผม
เออตัดผมสั้นละ
모든 걸
อืมเท่มากอุ้ย
This late night conversation 멈추지 않아.
ตัวเองปะตัวเองในอดีตเหรอ
We're talking about the late night conversation, late night conversation. 사랑의 것처럼 미쳐 진짜 그래서 더 원해. Like a restaurant, cafe, 영화 그런 사랑 말고 조금 더 특별한 은밀하고 아찔하고 원해 나. So this is my time, it's my time. Trailer
โอ้โหเนี่ยผมดำเหรอ
또 엄청난 반전도 있어야지. 로맨틱한 사이코 날 탐하면 모든 걸 견뎌야지.
มี Apple เยอะมากเลยอ่ะ
โหผมสั้นแล้วดูดี
ยูจินคือแบบเออ
Off the record night, This late night conversation 멈추지
อ่ะ
อู้
않아. No more time, no more kill my vibe. This late night conversation
เจนะ
잠들지 않아.
โอ้มีวิ่งแบบทวนเข็ม นาฬิกาด้วยนะ
Off the record night, This late night conversation 잠들지 않아.
อืม
อ๋อเกินคาด storytelling อ่ะ <laughs> แบบความแบบ
อืม
เล่าเรื่องด้วย inner ที่แบบ
มีการเล่าถึงแบบการประเทศปะ
feel เหมือนแบบภาคต่อ Love Dive อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่รู้ความ
เออมันมี
ยิง
รักอะไรเงี้ย
story อ่ะ
ธนูอะไรเงี้ยเนาะ
เออใช่ไหม
มันมี story แบบ Apple มันดูยังไม่ได้แบบเป็นแบบ IVE ที่เรารู้จักอ่ะมันไอไม่ไอมีความแบบเป็นแบบเพลงชาติกระเทยอ่ะ
อ่า
เออแต่พอแบบมาได้ฟังแบบนี้ก็รู้สึกว่าเสียงเพราะดีมากระแทกใจอ่ะก่อนหน้านั้นก็เป็นเพลงช้าเหมือนกันนี่
เล่น ต่อไปอันนี้น่าจะแบบเร็วอ้าวแต่เปล่า
เออ
feel เหมือนเปลี่ยนแนวปะอาจจะลองอะไรอย่างงี้
เราไปฟังเพลงที่สามกัน เพลงที่3เป็นของ NCT 127 ชื่อเพลงว่า
กลับมาแล้ว
Fact Check แบบเวลาเราทำแบบสอบถามอะ
อื
Fact Check ก็คือแบบติ๊กติ๊กติ๊กว่าเราถูกใจกับอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
ม อือหือ
อุ้ย โหเป็นนอกอวกาศเลย
โอ้
ว้าวพี่มาร์ค
โห
ไทยง
เป็น unit ที่ทุกคนรอคอยปะ
โอ้
อยากรู้ว่าแนวไหน
โอ้แทยอง
จอนพี่จอนนี่อุ้ย
โอ้ ปุ่มแพ้
อุ้ย
โอ้โห
พระเจ้า อุ้ย
สไตล์
ฉัน คานขึ้นตึก
โอ้
โมนาลิซาไม่เคยร้อง
โอ้โหใต้บนตึก
โอ้
โอ้โหบีดมาเต็ม
โอ้ย เต้นมันอ่ะโอ้ยแพ้ใคร แพ้เยอะ โอ้ ชุด เจ้าลูกแม่
โอ้
พี่รู้จักเทมา
สบายเป็นละแปดเหรอ
วิมัน เป็นผุ
โอ้โหแฮชายเสียง
วูวู
โอ้ เฮ้ยเราเคยไปวางนี้ปะ
วู โอ้ my
ใช่
วิ
หุยแล้วคนหายไปไหนหมดอ่ะ
โอ้ my god วิ
หุย
ทำเป็นซีจีแบบ วิหล่อมากพ่อโอ้ย
หุย
ว้าว
หุยตายแล้ว
โคตร
อันนี้คือวางที่เราไปปะ
ใช่ส่งเสริมวัฒนธรรมสุดๆ
ใช่
ต้องใส่ชุดนักเรียนเต้นนะถ้างั้นอ่ะ
หล่อมากจองอู
หุยต้องหล่อมาก
เออเหมือนประกาศ
Check that
เชื่อเพลงนี้มันแน่เลยอ่ะ
โอ้
แบบอยู่ในคอนอ่ะ มันเหมือนแฟลชม็อบเลยเนาะ
Check that
<laughs> มันมาก อุ้ยหล่อ หล่อแบบลอย
โอ้
โอ้ my god
โอ
โด้ยอ ว้าวชุด
โอ้
กูอึ้งอะไรก่อนดีดิ เออ อือหือ costume เพลงนี้แบบ
MV เวอร์มาก
เออเอา
โอ้โหอะไรอื่น ว้า
โอ้
ว
เช็คแดด
โคตรเท่เลย
โอ้
เท่มากพ่อ
Check that fact Check that fact Check that
อุ้ย มันทึกเหิมอ่ะว้าว จังโอ
โอ้ อย่างเด่น
โอ้ my god โอ้โอ้โอ้
Fact check
ว้าวว้าวโอ้
MV ล้ำมาก MV คือแบบเวอร์เวอร์มาก
เออ
เป็น unit รวมตัว top อะ
เออ
เป็น unit รวมแบบทุกคนที่แบบมีความแบบเลิศอะ
ตอนแรกลุ้นก่อน
อืม
ลุ้นแนวเพลงจะเป็นแบบไหน
เออเออ
ว่าจะฟังยากหรือฟังง่ายแต่คือเราผ่านมาเยอะแล้วแหละแต่
อ่าฮะ
เออ
ฉันว่าเพลงเนี้ยดู mass ดูแบบดูเข้าถึงง่ายแล้วดนตรีมันดูแบบ
อืม
กึ่มๆแล้วทุกคนแบบสามารถลุก enjoy ด้วยกันได้แบบ
โยกได้ทุกคนโยกได้
จริง
อืม
คือแบบฟังครั้งแรกคือแบบเพลงนี้ mass แน่นอน
เออ
ใช่
แก
คือแบบ
นะ
ถ้าแบบเข้าไปคอนเสิร์ตอะเพลงนี้ต้องขึ้นอะแล้วทุกคนจะต้องแบบเป็นฮึกเหิมพร้อมกันอะแฟชั่นดูนี่เราปีใหม่เลย
เออ
ฉันว่าขนกันแบบแฟลชม็อบได้เลยอะ
จริงเลิศฉันชอบเพลงที่สี่ละ
อืม ว้าย
ชื่อเพลงว่าอะไรพี่อาร์ม
You and me I love you and me ต้องโฟกัสที่ปากนะเหมือน
เออ
ในคอนเสิร์ตมันจะเป็นอย่างนี้นะ
เป็นเพลงของใครคะ
เป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้อง JENNIE
อ่าเป็น JENNIE ได้หมดถ้าสดชื่น
เกือบดีละ
จากซิงเกิลที่แล้ว
ใช่ซึ่ง
จะพาเธอไปร่องเลไปเที่ยวทะเลไปดูกันครับ
เอ อ
You and Me กับ JENNIE โอ้เป็นเวอร์ชั่นอะไรอะ
เอาแดน
I love you and me,
Signature
เวอร์มากไปถ่ายแบบ
dancing in the moonlight.
เออจำได้ในคอน
Nobody can see.
ปากฉ่ำมาก
It's just you and me tonight.
และเพลงนี้คือเด่นนะคะเพราะแดนเซอร์ดี ว้าว มา โลกแม่
กระจายกระจาย โอ
คาดหวังชุด
้
อุ๊ยผม
อุ้ยผม
มันมีความแบบเลื้อยอะไรขนาดนั้น
มีสองผมเธอมีสองชุด
เออ
You know I gotcha.
โอ้โ
ว้า
Nobody got
ห
ว
you like that.
โหหน้าช่
Nobody gonna have your back like the way I do.
อุ้ย อันนี้เวอร์
Love it, just say you do.
อะ
You know you got me. Everything you do, everything you did, everything I wish I was with makes me feel alright. I'm just saying so.
ชุดแดงเวอร์ มาก
I really like it.
อ่าโอ้ชุดดำ
โอ้โห
Nothing in the world can make me feel the way you do the things you do.
ว้าว
I really like it.
กุหลาบแดงกุหลาบดำเหรอ
Nothing in the world can make me feel
โอ้แดนเซอร์แย่งซีนมาก
ำโอ้
the things you do.
โอ้
I love you and me, dancing in the moonlight.
เปิดไฟ ด้วย
คือเขาจะไม่ทำ CG เลยใช่ไหม YG เขาจะสร้างเท่านั้น
เอออันนี้สร้างเหรอโอ
เออบอลลูน้เนี่ย
Nobody can see.
อันนี้คือกรีแตกเลยนะคอนอะ <laughs> โยน ว้าวเล่นสีด้วยค่ะ
Look at you look at me look at me
แล้วกันแม่
นี่ชอบท่อนนี้
โอ้โห แดงขับมากขับผิวมาก
จริงคือ JENNIE เหมาะกับสีแดงมาก
โอ้
อุ้ย
โอ้
เวเปิบวังอลังการ
ไล
โอ้ glitter สวยอะไรได้ขนาดนี้ลูก
ผมสวยมากเลยอะ
inner เออ อืม สวยมากเลยลูก
ไป
I love you and me
โอ
เออ้อ้าวไป
Nobody can see. It's just you and me tonight. You and me.
เออ
เออ
Dancing in the moonlight.
และ
Nobody
Can see.
It's just you and me
จริตกระดก
Look at you.
Now look at me.
Are you ever, ever gonna find someone like this?
อ๋อมีแบบบันไดลงมาด้วยนะคะเนี่ย
Are you ever, ever gonna find someone like this?
อุ้ย
Ever gonna find someone like this? I don't care about your
อู้
ว้าว
โอ
first name, you should be your last one.
้
ว้า
Looking at the last one.
อู้
ว
You look better on me, that's fashion.
เฮ้ย
อ่ะ
Your
อุ้ย
lights, camera, action.
มีท่อนนี้ด้วย
เท่มาก
Never been a love me or a love me not thing.
ข้อนี้คือมาเพิ่มปะ
Better tell him better not change.
ตอนใน คอนมันจะเป็นแบบเต้นรัวปะ
เออเออ
Which one I love better, better off not saying.
เน่อันนี้เลย
โอ้โห
กรีดแตก
อยากเห็นหน้าคุณพี่ด้วย
อือหือ
คุณน้องใจเย็นค่ะ
โอ้โห
I love you and me.
อือหื
ป๊า
อ
บมึง
พระจันทร์สีเลือด
กูแบบ
ไม่เกินจริง โอ
โอ้้
เออสม
เลิ
อุ้ยมึงดูภาพนี่ค่ะภาพ
ศ
ศพ
ปกเพลงค่ะ <laughs> ผมความยาวผมสมกับการรอคอยนะมะ
อืม
เอาจริงคือแบบฟังตั้งแต่ในคอนเสิร์ตคือชอบแล้ว
ขนลุกเลยอ่ะขนลุกอะ
จริง
ใช่
ยั่วมากเลยอ่ะ
มันเป็นจริตของ JENNIE แล้วมันเหมาะกับเพลงเขาอะคือมันดีแบบเนี้ย
ฉันชอบสีแดงเวลาไปอยู่กับ JENNIE มากมันมีความรู้สึกแบบ
เห็นด้วย
เลิศอ่ะ
แต่ซีนที่ชอบที่สุดคือซีนที่แบบ
โอ้
glitter มันลงมาแล้วมันดูแบบ
จริง
จริง
มันดูเลื่อมมันดูแพงอะไรเงี้ย
เออ
ดูมีความเป็นชาแนล
เออมันสวยอะ
อืมอะไรอ่ะมันอะไรมันเวอร์ขนาดนั้นนะ หุ้นขึ้นยังอ่ะหุ้นขึ้นยัง
คือกับ ไม่รู้
หุ้นขึ้นยังตอนเนี้ย
เช็คสิคะตลาดหุ้น
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้
กลับมากู้ได้ไหมกลับมากู้ได้เปล่า
เลิศ ขึ้นละ หุ้นขึ้นละอืม
ซื้อยัง
แต่เป็นหุ้นกู้
ดีดีเลิศ
ดีเลิศ
อืม
สุด
ตอนแรกก็คิดว่าเราน่าจะเฉยๆเพราะเราเห็นมาบ่อยแล้วอะไรเงี้ยแต่พอมาดูเออพอทำมา
อ่าฮะ
MV แบบเนี้ย มันภูมิใจนะ
เออ
ๆ
อะไรเงี้ย
มันดู fresh ขึ้น
อืม
เออ
แล้วก็ปล่อยมาถูกจังหวะด้วยแหละมันแบบคนมันรอคอยอ่ะ
เออ
ใช่
เออแล้วมันแบบแต่โอเค ดีกว่าไม่มี
พี่ก็ไม่มี
จริงดีกว่าไม่มี
จะร้องไห้
จริงขอบคุณค่ะมึง
อืม <laughs> แค่สุดท้ายเพลงสุดท้ายชื่อเพลงว่าอะไร
3D ค่ะ
อ่า
ของจองกุ๊ก
เนี่ย
ทุกคนต้องเตรียมตัวนะคะต้องใส่แว่นมันกระแทกเข้ามาเลยอะค่ะ
โอ้โห
หุย
บิ๊กฮิต
ตัวพ่อตัวแม่เขาก็ต้องมีบันไดขึ้นไปเนาะ แบบ
เขาชอบบันไดมากวงนี้
จริง
จริง
อุ้ยหล่อมาก
โอ้โห
ตั้งแต่ถอดแล้วคือถอดเลย โอ้
โอ้โห
โอ้
อุ้ย
อู้ ว้าว
เออ
โอ้โหเสียงกระซิบคือเซ็กซี่เวอร์
3D
โอ้ โอ้นักเต้น อ๋อ
โอ้โห
เป็น groove ที่ดีมากเลยว้าว
โหแล้ว
Rain Rain Rain
MV คือแรงอยู่นะ ว้าว หล่อมากเลยอ่ะ
Reflection
In 3D
Motion 3D
Girl <laughs> เศร้า
เหมือนวงเขาลองอะไรใหม่ๆตลอดเวลาเลยนะ BTS อะ
อ่า
เป็นเทคนิคอะ
I'm on my Jungkook, take a chick
ยอ
นะมา แล้ว
off one look, and when they get took, they don't ever get untook.
นี่พี่แจ็คพี่แจ็ค เอ
When I seen that body, you would think it was a dead body.
อมีเฮล่าบิ๊กฟุต
The way I told my boys come look, I used to take girls up to Stony Brook and steal their hearts
อุ้ย เออ
ร้อนมากค่ะหมักฮอต
like some crook. True story. Now when I hold somebody's hand, it's a new story. All my ABGs get cute for me.
โอ้เป็นแบบสาวแบบหลากหลายแบบ
I had one girl, too boring.
อืม
Two girls, that was cool for me.
Big girl
Three girls, damn, dude's horny. Four girls, okay, now you
อู้
3
horny.
โฟกัส
I'm loose. I done put these shrooms to good use.
เนื้อเพลง
I done put my city on my back and the world know my name on the truth.
เมื่อกี้เป็นนาง12แล้วนะ
เออ
อุ้ยจะเป็นทุบอะไรอ่ะ
อู้ In 3D
ขออ้ายดับแต่
โอ้โห น้ำกระจายค่ะ
โอ้ยหล่อมากผู้ชายกลางน้ำ
เขาชอบน้ำนะทุกเพลงเลยเขาต้องมีน้ำเป็นลูกหลานพญานาคปะดิ
เออ
Why do you like it? Right?
3D 3D
เหมือนดูแบบ Step Up อ่ะ
Spy Kids.
3D
เลิศนะอู้เท่มาก
เปรี้ยวปากเลย
I got you playing with yourself on camera.
ว้าวยัง
You my bae just like Tampa.
โอ้โห
โอ้
Speaking of bucks, I got those.
เกมพันหน้า
And as for fucks, well, not those. And as for thoughts, well, do you really wanna know? I thought so. I fly you
อู้
ว้าว
from Korea to Kentucky, and you ain't gotta guarantee me nothing.
3D
I just wanna see if I get lucky.
เฮ้ยสิ่งนี้ มันเท่
I
โอ้โหเวทลุก
นะเว้ย
just wanna meet you in the physical and see if you would touch me.
3D
ฮัลโหลกากา
ว้า
ว้า
ว
ว
โอ้ my god
โอ้ชอบ
ชู
3D
เลิศ
คือพอเป็นโซโล่จองกุกก็ฉันว่าเขาหาแนวทางเขาเจอ แบบอย่างนี้เลยคือแบบมันเหมาะเขา
มันทะลุปรุโปร่งมาก
เท่ดีไม่คือเสียงร้องเขาเหมาะกับการร้องแบบเสียงเขาดีอ่ะเข้าใจปะเขาร้องอะไรก็เพราะ
เสียงเขา 3D
ร้องอะไรก็เพราะ
อืม
เขาลดแบบโทนเสียงของเขาให้มันแบบ
อืม
เหมือนแบบแป๊ดแป๊ดเสียงแป๊ดแป๊ดออกมาแบบ
เออ
เออ
มันดูเซ็กซี่มากเลย
ร้องแบบความเสียงหลบอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แบบ one two three อะไรเงี้ย
3D
อืม
ดี
ชอบถ้าชอบเพลงไหนมากที่สุด
อี เอาที่ชอบมากที่สุดเลยวันนี้น่าจะเป็นเพลง JENNIE
เออ
มันแบบมันจริตที่ต้องเลือกอะ
เออ
In the moonlight อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบแนวที่ชอบ
อ่า อ่า และ MV ล่ะชอบ MV เพลงไหน
ให้ไอ
อ่า
อ่า
เพราะมันมีความแบบเล่าเรื่องแล้วมันแบบสวยทุกคน
เออ
อืม
พี่ยางเหรอเพลงชอบเพลงอะไร
ชอบเพลง You and Me เหมือนกัน
อ่
เออ
เออแต่ถ้าแบบ
า
MV นี่ชอบเพลง Amazing
อ่า
เออรู้สึกแบบเออภาพสวยดี
อืมอ่ะสำหรับฉันชอบเพลง Fact Check
อ่าเออ
เออ
ส่วน MV เนี่ย MV เนี่ยชอบ You and Me
อืม
แล้วก็ชอบ 3D 3D เนี่ย 3D เนี่ย MV เนี่ยจริงๆที่ชอบอ่ะเพราะรู้สึกว่าโคตรเทคนิคอล
อืม
MV ถ่ายยากมากคือมีความรู้สึกว่าแบบไม่ใช่ green screen นะเมื่อกี้ที่เราดูอ่ะมันคือของจริงทั้งหมดเลยนะ
เออก็จริง เป็นเซตข้างนอกเลย
คือมันเป็นแบบเป็น outdoor อ่ะแล้วมันเป็นการวางแบบน้ำพุ่งแท่นกระจกที่สร้างขึ้นมาเมืองบันได มัน outdoor หมดเลยนะบันไดนั้นก็
จริง
outdoor นะคือรู้สึกว่าอุ้ยเก่งจังถ้าไม่ outdoor คือต้องเป็นสตูแบบกว้างมากๆอ่ะแล้วสร้างขึ้นมาหมดอ่ะแล้วสร้างน้ำขนาดนั้นนะไปหาน้ำมาจากไหนที่พุ่งขนาดนั้นอ่ะ
อืม จริง
มันพุ่งแรงมากนะมันไม่ใช่น้ำฝนเทียมเหมือนบ้านเรานะเว้ยมันเป็นน้ำแบบพุ่งแบบพุ่งจากท่อ
พุ่งขึ้นสูงๆใช่ไหม
เออเลยรู้สึกว่า 3D เพลงแบบ
ลงทุนอืมจริง
MV เลิศ
กระแทกตา
ใช่ Fact Check ก็ MV เลิศกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้แล้วมีเพลงเกาหลีอะไรที่แบบอยากให้พวกเรา react ก็อย่าลืม
อ่า
คอมเมนต์บอกพวกเรากันด้วย
จ้ะ
week นี้คือแบบ
ฉ่ำโม
ฉ่ำจริงๆ comeback แบบเวอร์มากๆ
จริง
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ